ครับทีนี้กิจกรรมหรือว่าสิ่งของนะครับ ผมก็มีส่วนร่วมอีกครับสำหรับการเลือก retail green retail เนี่ยท่านทราบไหมครับว่าเป็นความยากลำบากมากที่ที่จะหาสินค้า green มารวมกันในที่ที่หนึ่งได้มากขนาดนี้
ซึ่งจริงๆถ้าเกิดมาตรงนี้เราเหมือนกับบอกกับช่วงของคุณแต่ว่าที่สุดท้ายคือความ นะครับหรือประกาศนีตอนบอลของผลงานของเราและองค์กรเป็นคาแรคเตอร์ของสนามกอล์ฟฮาวาซิตี้ที่สนามดิสคัฟเวอรี่ด้วยนะฮะเอาละครับต่อจากนี้ไปเราจะพาแขกของเราเข้าสู่กิจกรรมกัน
เดี๋ยวเชิญพบกับนิทรรศการ Discovery Land นะคะ ซึ่งเราได้รวบรวมนะคะ artist จาก ยี่สิบห้า ท่านจาก ยี่สิบ ประเทศทีเดียวนะคะ มีทั้ง artist
Inspired thirty uh, artists and designers from all around Asia, of course, and from Thai as well. Um, from Japan, uh, Hello Kitty.
กีฬานะครับโดยเฉพาะไตรกีฬานะครับ Ultra Runner นี่เป็นคอนเซ็ปต์ store
ตาเป็นยังไงนะคะอาจจะหล่อขึ้น ตายแล้วมีแฟนแล้วใครยังไม่มีแฟนเชิญตรงนี้เลยเออเมคโอเวอร์ให้ออกไปแล้วมีแฟนแต่มาทดลองเล่นได้อย่างสนุกสนานนะคะ
ถือว่าต้องบอกว่าเป็นคอลเลคชันนะครับเป็นดีไซน์ที่เอาใจสาวๆยุคใหม่ และลูกค้าของสยามดิสคัฟเวอรี่อย่างแน่นอนคือคุณสาวๆก็คงจะปล่อยให้หนุ่มเดินไป
ค่ะ ขอจะรีบดูได้
ขนาดไหนครับ
แต่ที่ภูมิใจนำเสนอมากคือมุมนี้นะคะ มุมนี้เราเรียกว่า Skin Lab นะคะ ยอมสละตัวตนของตัวเองนะคะ มาเลยคนนี้ยืนอยู่แถวเนี้ยอะคนนี้เมื่อกี้ มาคนนี้ เออคนนี้หน้าตาหน้าใสมาเออมามาใสอยู่ ระวัง
แล้วนะครับ
เยอะมาก
N Store
ตลอด
Beauty.
เยอะมาก
ของเขาเองเป็นเพราะมันจะขึ้นมาได้
มีพ่อกระเป๋าหล่นอยู่นะขอจ่ายสิบบาท ทำให้ได้ครับ และที่หนึ่งคือนาย